สวัสดีครับวันนี้
เอาพอแล้ว
เราจะมา
เครื่องมานั่งไม่ได้
ใช้เครื่องมือ P-TYM 021 กับ เจ้า R1 ปี 2019 กันนะครับว่าเครื่องมือ P-TYM 021 จะ สามารถตรวจสอบและวิเคราะห์แก้ไขปัญหาของ อุปกรณ์ของ R1 ตัวนี้กันได้อย่างไร โอเคครับผมเดี๋ยวเข้าไป เชื่อมต่อ connect กับเครื่องมือกับตัวรถที่เจ้า R1 เลยนะครับเดี๋ยว on switch ครับผม ทำการเชื่อมต่อเข้าไปที่ Diagnostic ครับไปที่ R1 Yamaha ครับ Auto โอเคครับผมนี่เข้าไปที่ ฟังก์ชันของ ECU ของ R1 ครับผมโอเคครับผมสามารถเชื่อมต่อในตัว ECU ได้ ครับตัวของ R1 จะ มาเลื่อนมาที่ Monitor Link ครับเข้าไปที่ ตัว ตรวจเช็คสถานะของ ECU ต่างๆของ ระบบของเครื่องยนต์ครับผมเรามาดูว่า R1 คันนี้มีการ ติดโค้ดมีปัญหา อะไรยังไงเพราะว่าในส่วนของ R1 ตัวนี้มีเครื่อง โชว์ที่ หน้า เรือนไมล์ครับผมครับคือปัญหาเราจะมาดูกันว่า รถ R1 คันนี้ติด โค้ดอะไรครับผมเข้าไปเลยครับ โอเคครับผมโอเคมีหนึ่งตัวครับผมเป็น ออกซิเจนเซนเซอร์ครับมิเตอร์ครับตามนี้ นะครับเข้าไป มิเตอร์ น่าจะเป็นตัว ความเสียหายของเซนเซอร์ของออกซิเจนนะครับโอเคครับผมเราก็รู้ปัญหาแล้วครับว่า รถคันนี้ติดโค้ดเนื่องจากสาเหตุอะไรโอเคเรามาดู กันว่าเราสามารถลบได้ไหม มาที่ Run for Code ครับผม โอเคครับผมแต่ทำการลบแล้วเรามาเช็คดูอีกที โอเคครับก็ยังติดอยู่เพราะว่าเรายังไม่ได้ทำการแก้ไขในตัวอุปกรณ์ครับผม โอเคครับผมขอบคุณครับ